ถามตัวเองเหนื่อยไหม หมกมุ่นกับดุนยา จนปล่อยปละละเลยเรื่องละหมาด ตื่นเช้าแต่ไม่ทันละหมาดสุนัตก่อนซุบฮี ไม่ทันละหมาดซุบฮีเป็นยามาอะห์ ไปทำงานแต่เช้า แต่ไม่ทันได้ละหมาดดูฮา เต็มที่กับงาน พักเที่ยงตรงต่อเวลา แต่ละหมาดดูรีสาย เลิกงานตรงเวลา แต่ละหมาดอัสรีล่าช้า ประชุมหลังอัสรีได้ แต่กลับชะลอละหมาดอัสรีจนเกือบเข้ามักเร็บ พระอาทิตย์ตกท้องร้องหากินได้ แต่ละหมาดมักเร็บต้นวักตูไม่ได้ หลังละหมาดซิกเกตไม่ทัน อ่านอัลกุรอานไม่ทัน แต่ทำอย่างอื่นทัน เข้าวักตูอีซากำลังฟินกับงาน ชะลอไว้ค่อยละหมาด เหนื่อยทั้งวัน นอนแต่หัวค่ำ แต่ตะฮัจญุดไม่ตื่น วิเตรก็อย่าถามถึง ถามตัวเองเหนื่อยไหม หมกมุ่นกับดุนยา จนบกพร่องในอิบาดะห์ อะไรบ้างที่พาไปอาคีเราะห์ นี่แค่เรื่องละหมาด เพราะเห็นว่าเป็นข้อสอบแรกที่ต้องถูกสอบสวน เรื่องอื่นๆ อีกหลายเรื่องในชีวิตที่เราไม่ให้ความสำคัญ อย่าลืมว่าดุนยามันสั้น 100 ปีที่ผ่านมาไม่มีเรา อีก 100 ปีข้างหน้า เราก็ไม่มี ทุกคนต้องกลับคืนสู่พระองค์ เนื้อหาบทความ มักตับช่วงตัสบียะห์หลังละหมาด รักใครก็จงเตือนกันเรื่องการละหมาด คนถูกเตือนก็จงอย่าโกรธ เพราะคนที่ห่วงเราจริงๆ เขาถึงเตือน คนที่รักกันจริง ต้องห่วงใยกันทั้งเรื่องดุนยาและอาคีเราะห์ ขอให้เราทุกคนรักษาการละหมาดจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต อามีน